มิตซูปาเจโร่เข้ามาไม่ได้นัดหมาย สภาพไม่เหลืองนะ แต่ขาวขาวหมองหมอง มีลอกร่อนนิดๆ ไปเข้าร้านที่อื่นมา ไม่ได้ใช้เวลาทำนานเหมือนร้านเรา ร้านเราใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง แต่ถ้าทำมาแล้วแป๊บเดียวก็เป็นแบบนี้แล้ว เห็นว่าร้านเราขัดแบบลอกผิวเก่าออก งานละเอียดเลยเลือกร้านเรา ขัดลอกเตรียมผิว แล้วค่อยเคลือบ พองานเสร็จแล้วแจ้งลูกค้ากลับมารับ ลูกค้าเข้ามาเห็นผลงาน บอกโอ้โห เหมือนได้ใหม่เลยพี่ ช่างได้ยินแล้วก็ถูกใจ สิ่งนี้ล่ะครับ ใช้เวลานาน ใช้ความชำนาญกับประสบการณ์ที่ทำมามากหลายคัน พอทำแล้วออกมาดี ลูกค้าถูกใจ ช่างก็ดีใจครับ เวลาจะเลือกร้านที่รับงานให้เรา ลองสอบถามดูนะครับ ว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ต่อ1คู่ ถ้าใช้เวลาเกือบๆ3ชั่วโมงเหมือนร้านผม แล้วขัดลอกด้วยกระดาษทราย 3 เบอร์ถึง 4 เบอร์ขึ้นไป ผลงานจะค่อนข้างออกมาดีครับ เพราะมีการขัดเตรียมผิวแบบละเอียด แต่ถ้าถามแล้วใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงครึ่ง อันนั้นก็ไวเกินไป ก็แสดงว่าขัดลอกผิวค่อนข้างทำเร็วไปหน่อย แล้วเวลาเคลือบก็อาจจะไม่ได้พิถีพิถัน งานก็ออกมาค่อนข้างที่จะไม่ถูกใจ เพราะร้านค้าอาจจะต้องการปริมาณงานที่มากขึ้น เลยทำเร็วขึ้น ก็อยู่ที่การตัดสินใจนะครับ